สวัสดีครับพี่น้อง ซ้อมครับ
เป็นไม้ใกล้ฝั่ง
แม่จั่งใดคือเฒ่ากว่าพ่อแต่พี่น้อง
อยากเห็นสมควร อยากให้พวกลูกพวกเต้านี่ได้มีคู่ครองเป็นฝั่งเป็นฝา ลูกทั้งเจ็ดสิว่าจั่งใดล่ะลูก
ว่าจั่งใดล่ะมะลิวัลย์ลูก
แล้วก็ยืนเว้าเลย บ่ต้องนั่งหรอก มันบ่เลิศ โบราณ ยืนมาเลยเนาะ ยืน ยืนแล้วเอาสิล่ะ ฉันชอบพี่ค่ะ หรือว่าเขาสิเอาแบบ เขาต้องหาแบบละครนะ แต่ว่าเดี๋ยว ทุกคนเวลาจะพูดแทนตัวเอง ให้เรียกชื่อตัวเอง อย่าเรียกว่าลูก เสด็จพ่อเพคะ เสด็จพ่อเพคะ เรียกมะลิวัลย์กับมากับน้องๆ อ่ะ มาลิวัลย์นี่ เรียกแทน ไม่งั้นเขาจะไม่รู้จักเรา
เสด็จแม่
คือจั่งซี้ดอกลูกเอ้ย พ่อกับแม่นี่ก็เฒ่าชะแลแก่ชราลงไปทุกที พ่อกับแม่นี่อยากสละราชสมบัติ อยากให้พวกลูกพวกเต้านี่มีคู่มีครอง ลูกสิว่าจั่งใดล่ะลูก ฮะ
ว่าจั่งใดลูกมะลิวัลย์
สละราช สละราชสมบัติแล้ว
เสด็จพ่อเพคะ
พี่น้องพญาเมืองลิ้นพันกันแล้วพี่น้อง
เสด็จพ่อเพคะ ลูกก็เกิดมาโดนแล้วเด้เพคะ อายุก็หลายเติบแล้ว มะลิวัลย์ก็เกิดมาโดนแล้วเด้เพคะ เสด็จพ่อ เกิดมาตั้งแต่น้องๆ เลยเพคะ
น้องเฒ่า
มะลิวัลย์ว่า จริงๆ แล้วอ่ะ มื้อนี้ก็ได้เด้เพคะ เสด็จพ่อ ถ้าปล่อยไว้โดนกว่านี้อะ ต่อไปเนี่ย มะลิวัลย์ต้องแห้งตายแท้ๆ เลยเพคะ เสด็จพ่อ
น้องก็
แม่นบ่น้องฉันทนา
แม่นบ่ฉันทนา
อ่ะ ก็ว่าไปแล้วนะ ก็ว่าไปแล้ว
เอาไม้คือจั่งหลายตัวอยู่
เดี๋ยวสิไปทีละคนกันออกมาตอนหัวเนี่ย แม่นบ่น้องฉันทนา
แม่นบ่ฉันทนา ว่าจั่งใดน้องหล่า
ฉันทนาว่าจั่งใดบัดนี้ ให้หนูเว้าไปเลยหรือครูมีคำเว้า แม่นแล้วเอื้อย ฉันทนาก็อยากได้คือกันนั่นล่ะ
บ่เคียมเด้อลูก
นะ
ทั้งหกคนนี่คือบ่เคียม มีเคียมผู้เดียวคือรจนาเท่านั้น
แม่นอยู่เลย แม่นอยู่เลยฉันทนา อัน มันต้องมีโมเมนต์สองคนที่เฮ็ดนำกันแล้วก็เศร้าเฮ็ดสร้างเอาขึ้นมาให้มันเป็นมาเฮ็ดนำกันแล้วก็เฮาจะบ่ต้อง แม่นอยู่เลย อัน มันว่าฉันทนาเนี่ยผ่านหาพี่น้องเอื้อยแล้ว ต่อไปนี้เอื้อยก็สิได้มาหา ให้ผัวมันเจ้ามาหา เออ เอากันเลย
แม่นอยู่เอื้อยฉันทนา
จั่งใดน้องหล่า
โอ๊ย บ่แม่น
มาริวันลูก
แม่นอยู่เอื้อยมาริวัน ฉันทนาก็ว่าคือกัน อันดีคือกันล่ะ เพราะว่าต่อไปนี้เอื้อยก็สิบ่ได้หาผมหงอกเอาเองแล้ว จักหน่อยก็ให้ผู้ครองมาหาผมหงอกให้แทน
เป็นความคิดที่ดีมากเลยน้องหลา
แม่นบ่ อันฉันทนาก็สิบ่ได้ขึ้นคานล่ะเอื้อย
ดีเด้เนาะน้องหลาเนาะ
แม่น
เดี๋ยวพวกคนสวย
ได้บ่ ได้บ่
ได้ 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 บัดนี้ฉันทนา บัดนี้ฉันจะนากับว่าต้อง จะมาแค่นี้วะ จะมาแค่นี้ มาแค่นี้ ฮะ แม่นแล้ว แล้วก็ฉันทนาก็จะแยกห้องนอนออกมาจากพี่ จะได้นอนคนเดียว
ครับพี่น้องนะครับ ก็เป็นการเทสนะครับ บอกบทนะครับ สอนบทกันนะครับ ระหว่างครูบิกกี้นะครับ กับลูกสาวทั้งหกของท้าวสามนนะครับ กับนางมณฑานะครับ เรื่องสังข์ทองเงาะป่าครับพี่น้องนะครับ กำลังเทรนนะครับ บอกบทกันอยู่นะครับ ลูกสาวก็สิมีลูกสาวผู้กกผู้เหง้านะครับ ก็สินำทีมโดยแม่พญาลุงนภานะครับ แล้วก็น้องสุ น้องจีนนะครับ น้องปันปัน น้องชมพู่ น้องฝ้าย แล้วก็น้องแอนนะครับ ลูกสาวทั้งหกทั้งเจ็ดนะครับ นางมณฑาก็จะได้รับบทโดยแม่ติ๋มนะครับ ท้าวสามนนี่น่าสิเป็นพี่เอพจนานะครับ ตอนนี้กานต์ชัยมาทำหน้าที่ซ้อมแทนก่อนนะครับ
รจนา
พ่อกะบ่ได้ พ่อกะบ่ได้ ต้องจับแยกพร้อมกันเลย เพิ่นเอื้อยแต่งกันแล้ว ก็ต้องแต่งพร้อมกันเลย
แล้วรจนาล่ะลูก คิดว่าจังใดฮะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่ รจนายังน้อย รจนายังบ่ทันได้อยากมีคู่ครอง ให้เอื้อยเพิ่นเอาก่อนบ่ได้บ่เพคะ
บ่ได้ ในเมื่อเอื้อยของเจ้าแต่ง เจ้าก็ต้องเอาคือกัน บ่มีการปฏิเสธเกิดขึ้น
แต่ว่ารจนานั้นอยากอยู่กับเสด็จพ่อเสด็จแม่ บ่ทันได้อยากมีคู่ครองเลยเพคะ บ่ได้ดอกลูก ในเมื่อว่าพวกเอื้อยน่ะเขามีคู่ครองหมด รจนาสิเฮ็ดจังซี่บ่ได้ จังใดก็ต้องแต่งพร้อมกันเด้ลูก
แม่นแล้ว
เลือกคู่พร้อมกัน
เสนาอำมาตย์ เจ้าจงออกไปป่าวประกาศ ให้องค์ชายหัวเมืองต่างๆ ออกมาเลือกคู่ลูกสาวของเรา ณ บัดนี้ไป ก็ส่ำนี้ตั๊ว เอา พวกลูกๆ ก็เข้าไปพักผ่อน แต่งโตแต่งตน เตรียมโตเตรียมตน ไปสวนบ่
ลูกที่เอาลูกเอาผัวนั่น มื้อนี้ลูกหลานลูกเต้าทั้งหมดนี่ว่าสิไปชมฮั้วชมสวน พอส่วงอกส่วงใจ เพื่อสิได้เตรียมตัวสละโสดซะก่อน คือเสด็จพ่อซะ
ผู้ใดสิเว้าก็เว้า
ผู้ใดสิเว้าก็เว้า ผู้ใดถือไมค์ มาจังได๋เนาะ
เสด็จพ่อ ไหนๆ มันก็ได้
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ ไหนๆ ลูกๆ ก็สิได้ผัวกันแล้ว มื้อนี้ลูกๆ ขออนุญาตเสด็จพ่อเสด็จแม่ ออกไปเที่ยวชมสวนดอกไม้ก่อนนะเพคะ
ได้เลยลูก ไป ไป ฟ้าวไป ดูแลตัวเองดีๆ เลย ตองอู ดูแลองค์ เขาเอิ้นหยังก็ เอา พระธิดาทั้งหมดให้ดีนะ ไป ไป
เดี๋ยว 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 พ่อผู้ใหญ่บอกแล้วก็ว่า น้อง มื้อนี้เฮาสิพาไปชมสวน ไปนำกันเนาะน้องเนาะ ก็ว่าให้มันมีตัวละครเนี่ย นี่แม่ลูกจะไปนั่งซื่อๆ ไปก็ไปต้องมีดีเรื่องนะ เดี๋ยวจะไปเป็นตัว กระส่วน หันมาส่วนผู้อันเอ้ยทั้งหก หันมาช่วย หันมาส่วนหมู่น้องทั้งหกนำให้
ไปลูก ไป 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 เตรียมตัว
มันก็ยังกันนั่นบ่ล่ะ เอาไม้ เอาไม้ เดี๋ยว เดี๋ยว บอกไม้ให้เป็นนกเป็นแหนให้มันได้เข้าฉากกัน บอกคำมันหันละ แล้วก็หันมาส่วนน้องซื่อๆ นั่น
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ จังใดลูกๆ ก็สิได้ผัวกันแล้ว มื้อนี้ลูกๆ ขออนุญาตเสด็จพ่อเสด็จแม่ไปเที่ยวชมสวนดอกไม้ให้สบายใจก่อนนะเพคะ เสด็จพ่อเสด็จแม่
ได้เลย
แม่บ่น้องหลา
ไป ตามมา
กับน้องๆ ว่าจังใด เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ มะลิวัลย์ก็เกิดมาโดนแล้ว เกิดก่อนหมู่พุ้นเพคะ เสด็จพ่อเสด็จแม่ บอกตรงๆ ก็ว่ามะลิวัลย์เฒ่าเนาะเสด็จพ่อเพคะ มะลิวัลย์ดีใจอย่างคักเลยเพคะ เสด็จพ่อเสด็จแม่ มื้ออื่นก็ได้เพคะ ว่าจังได๋คะน้องๆ น้องฉันทนา
แม่นว่าจังได๋ เอื้อย ฉันทนาก็ว่าจังซั่นละเอื้อย เอื้อยก็เฒ่าแล้วเด้ อันผมหงอกก็ได้หลกเอาเอง เดี๋ยวได้ผัว ได้ผัวมาหลกให้ ส่วนฉันทนาเองก็สิได้ยอกเองแยกห้องสักที เพราะว่าหยังฮู้บ่ ซังเอื้อยนอนโกนแหม
มาแกล้งเอื้อยแล้วน้องก็ได้
ว่าจังได๋ ว่าจังได๋อีหล่า
โอ้ย เอื้อย เอื้อยทั้งสามก็พากันเอาเบิดแล้ว มาลินีก็สิได้เอาคือกันละเอื้อย ย้านฮูมันตัน
โอ้ย
เป็นการะเวกคืออายแท้ ให้เอา
มาเดี๋ยว
คันฮูตันนี่มันเป็นยังไง ตาย โอ้ย บ่เอา บ่เจ็บบ่ตายดอก
โอ้ย เอื้อย เอื้อยทั้งสามก็พากันเอาเบิดแล้ว มาลินีก็สิได้เอาคือกันละเอื้อย ย้านฮูมันตัน
อุ๊ย ไหวดีติเอื้อย แล้วมันเป็นจังได๋ล่ะฮูตันน่ะ
มันก็ตายแล้วเนาะ
อุ๊ย ว่าเป็นตาย้านแท้ จั่งซั้นหนูเอาซั่น เอาบ่ เอาบ่ กะจั่งซั้นกะละเวกเอาซั่น จังซั่น
<laughs> หนูกับหนู
อุ้ย การะเวกคือย้านฮูการะเวกตันสิหั่นจังซั่นการะเวกเอานำเนาะซั่นเนาะเอาบ่
เรารจนาแล้วลูก อ๋อบ่ทันฮอดสิ
เสด็จพ่อเพคะให้เรื่องยศบอกก่อนเพคะ
เอาเลยบักเรื่องยศ
น้องเรื่องยศนี่ก็เห็นนำพี่ๆทุกคนเลย ย่านฮูตันคือกันเอื้อย
ยันเป็น ยันอันฟ้าแจ้งตอนนี้นะยันเป็นที่ไง
เรื่องยศก็ว่าเรื่องยศอย่าฟ้าวแต่งคือกันล่ะคะพี่ๆเอื้อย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  แต่งพร้อมกันนี่ล่ะเนาะ ย่านเฒ่าคือจังเอื้อยคนแรกแหม ย่านเฒ่าคือจังเอื้อยมาริวันแหม มันสิขายบ่ออกซั่นเด้
เอ้ยการะเวกก็ย้านตันคือกันนั่นล่ะว่าบ่ตัวเอาบ่นี่
เอาก็เอาตัวซะเอื้อยกะละเวกน้องเรื่องยศนี่ก็ย่านเป็นคือจังเอื้อยเอื้อยคือกันเสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ เอาเพคะ
เอามาเดี๋ยวเอาบอกกับเอื้อยก่อนแล้วกันแล้วก็พูดไปที่แม่แล้วก็พ่อกับถาม ย้อนกลับมาที่รจนา
เอาละพี่น้องนะครับฉากซ้อมฉากซ้อม เดี๋ยวยังพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวสิถ่ายฉาก องค์ชายทั้งหกทั้งเจ็ดอีกรอบหนึ่ง เนาะพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ
แม่นอยู่เอื้อยการะเวกก็ย้านฮูเอื้อยตันกันเอาเนาะซั่นเนาะ
สวัสดีคร ไปแม่
น้องเรื่องยศก็ว่าจังซั่นล่ะเอื้อยกะละเวก